สวัสดีครับ กลับมาเกาะติดข่าวสารความเคลื่อนไหวล่าสุดในแวดวงลูกหนังโลกกับ Inside Sports ครับ ไปดู สิบ นักเตะพรีเมียร์ลีกนะครับที่รับค่าเหนื่อยสูงที่สุดครับ มีใครกันบ้างนี่มาจากทางด้านทีมทอล์กนะครับ อันดับที่ สิบ นี่เป็นทางด้านไคฮาเวิร์ดนะครับ รับอยู่ที่ สองแสนแปดหมื่น ปอนด์ครับ เพิ่งจะย้ายไปอยู่กับอาร์เซนอล อันดับที่ เก้า นี่มีอยู่หลายคนนะครับ ประกอบไปด้วยแจ็คกิริชครับ นักเตะของทางด้านแมนเชสเตอร์ซิตี้รับอยู่ สามแสน มาคัสแรชฟอร์ดนะครับของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดรับอยู่ สามแสน ครับ เช่นเดียวกันกับทางด้านเบรนาโดซิลวาครับ อีกหนึ่งมิดฟิลด์ของทางด้านแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับ สามคนนี้รับอยู่คนละ สามแสน นะครับ ราฮิมเซอร์ริงครับกับทางด้านเชลซี สามแสนสองหมื่นห้าพัน ปอนด์ครับ ราฟาเอลวารานครับ สามแสนสี่หมื่น ปอนด์ อันดับที่ สี่ เป็นทางด้านโมฮัมเหม็ดซาลาห์ครับ สามแสนห้าหมื่น ปอนด์ ซึ่งก็เท่ากันกับทางด้านคาซิมิโร่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ ถัดมาครับเป็นเออร์ลิงฮาแลนด์ครับ สามแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน ปอนด์ กว่านี้นี่ถ้าต่อสัญญาฉบับใหม่กับทางด้านแมนเชสเตอร์ซิตี้นี่ราคาค่าเหนื่อยพุ่งขึ้นไปมากกว่านี้เกือบเท่าหนึ่งเลย อันนี้นับเฉพาะค่าเหนื่อยนะครับ ไม่นับรวมค่าใดๆอย่างอื่นอีกทั้งสิ้นครับ เพราะถ้านับตรงนู้นตรงนี้ครับ นับโบนัสเข้าไปนี่เออร์ลิงฮาแลนด์จะได้สูงถึงประมาณ แปดแสนหกหมื่นห้าพัน ปอนด์นะ แต่ตรงนั้นเราไม่นับนะครับ นับเฉพาะค่าเหนื่อยเพียวๆครับ สามแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน ปอนด์ และอันดับที่หนึ่งครับ เควิน เดอบรอยน์ครับ นักเตะของแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับ มีการต่อสัญญาฉบับใหม่กันไปเมื่อเดือนเมษายนปี สองพันยี่สิบเอ็ด รับค่าเหนื่อยสูงถึงสัปดาห์ละ สี่แสน ปอนด์ครับ เอเจนต์ของทางด้านเจอร์เกนคล็อปนะครับ ได้ออกมาปฏิเสธแล้ว เรื่องที่ว่าเจอร์เกนคล็อปนี่จะไปคุมทีมชาติเยอรมัน แทนที่ของทางด้านฮันซี่ฟลิกครับ เอเจนต์ของทางด้านเจอร์เกนคล็อปบอกนะครับว่าตัวของ เจ เค นี่ไม่มีความสนใจครับ ที่จะไปรับงานคุมทีมชาติเยอรมันในเวลานี้ออกมาคอนเฟิร์มครับ ก็เลยทำให้แฟนบอลของลิเวอร์พูลนี่หายใจหายคอโล่งไปเยอะครับ เจอร์เกนคล็อปยังคงมีสัญญาระยะยาวอยู่กับลิเวอร์พูลและเขายังไม่พร้อมนะที่จะไปคุมทีมชาติเยอรมันในเวลานี้ เอเจนต์ของทางด้านเจอร์เกนคล็อปนะครับที่ชื่อว่ามาร์คโคซิกเนี่ยให้สัมภาษณ์ในรายการทีวีรายการหนึ่งนะครับ สัญญาของเจอร์เกนคล็อปกับทางด้านลิเวอร์พูลนี่จะมีไปจนกระทั่งถึงปี สองพันยี่สิบหก ครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับก็ยังคงมีความกดดันมีแรงกดดันมาจากฝั่งของเยอรมันครับที่ต้องการอยากจะให้เจอร์เกนคล็อปขึ้นมาคุมทีมชาติครับ แต่ว่าตอนนี้ตัวเต็งที่จะก้าวขึ้นมาคุมทีมชาติเยอรมันนี่เป็นทางด้านนาเกสมันนะครับ อดีตเฮดโค้ชของทางด้านบาเยิร์นมิวนิก เอาแล้วไม่แต่งตั้งรูนี่ฟอลเลอร์ไปเลยเหรอ แหมพาทีมชาติเยอรมันเอาชนะทีมชาติฝรั่งเศสได้ สองประตูต่อหนึ่ง รูนี่ฟอลเลอร์นี่ออกมาบอกนะครับว่าเขาแค่มาคุมทีมชั่วคราวครับ เขาไม่มีความต้องการที่จะมาคุมทีมในระยะยาวๆนะครับ ไม่ต้องการที่จะเป็นผู้จัดการทีมตัวจริงครับก็น่าจะเป็นทางด้านนาเกสมันนะครับ ให้โอกาสนาเกสมันไปก่อน แล้วหลังจากนั้นครับ เป้าหมายหลักของทางด้านเยอรมันก็คือเจอร์เก้นคล็อปนั่นเองครับ ตอนนี้ทางด้านเดฟเบนี่ก็มีการพูดคุยกับฝั่งของนาเกสมันแล้วนะครับนาเกสมันนี่ยังคงมีสัญญาอยู่กับบาเยิร์นมิวนิกนะครับถึงแม้ว่าจะโดนปลดออกตำแหน่งไปแล้วออกจากตำแหน่งไปแล้วก็ตามครับปัจจุบันนี่รับค่าเหนื่อยอยู่ที่ปีละ หกจุดห้า ล้านยูโร ฝั่งของบาเยิร์นนี่ happy ครับถ้าหากเขาจะไปคุมทีมชาติเยอรมันครับเพราะอะไรเพราะว่าบาเยิร์นจะได้ไม่ต้องมาจ่ายเงินส่วนนี้นะครับ หกจุดห้า ล้านยูโรแต่ว่าเดฟเบครับก็ไม่พร้อมเหมือนกันนะครับที่จะจ่ายค่าเหนื่อยระดับนี้ให้กับนาเกสมันคาดว่านาเกสมันนี่ก็น่าที่จะยอมลดค่าเหนื่อยของตัวเองลงเพื่อโอกาสในการคุมทีมชาติเยอรมันครับอายุแค่ สามสิบหก ปีเท่านั้นเองนะครับสำหรับทางด้านนาเกสมันครับ ฟอร์มการเล่นของจูดเบลลิงแฮมในเวลานี้นะครับตอนนี้มีการพูดถึงนะครับบัลลงดอร์สำหรับนักเตะคนนี้ เร็วเกินไปหรือเปล่าครับแม่ มีการพูดนะครับว่ามีความเป็นไปได้สูงครับที่ทางด้านจูดเบลลิงแฮมจะก้าวขึ้นมาคว้ารางวัลบัลลงดอร์ในปีหน้าเป็นคู่แข่งนะครับกับทางด้านเออร์ลิงฮาแลนด์และก็ Mbappe ครับกับอีกหลายๆคน นักเตะอังกฤษคนสุดท้ายนะครับที่คว้ารางวัลบัลลงดอร์ก็คือไมเคิลโอเว่นครับย้อนกลับไปในปี สองพันหนึ่ง ยี่สิบ กว่าปีเข้าไปแล้วนะครับยังไม่มีนักเตะอังกฤษคนไหนเลยที่จะสัมผัสกับรางวัลบัลลงดอร์ครับ ในเวลาแค่ไม่กี่ปีเองนะครับสำหรับท่านจูดเบลลิงแฮมตอนนั้นอยู่กับทางด้านเบอร์มิงแฮมซิตี้นะครับแล้วก็ย้ายไปอยู่กับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์เกือบที่จะพาโบรุสเซียดอร์ทมุนด์คว้าแชมป์บุนเดสลีกาด้วยนะครับ ในฤดูกาลล่าสุดที่ผ่านมาครับแหมอยู่ในมือแล้วแท้ๆครับแต่ว่าก็ทำลื่นหลุดมือไปครับไปอยู่กับทางด้านบาเยิร์นมิวนิกแต่ตัวของทางด้านจูดเบลลิงแฮมนี่ก็ย้ายจากโบรุสเซียดอร์ทมุนด์เนี่ยมาอยู่กับเรอัลมาดริดอายุแค่ ยี่สิบ ปีนะครับแต่ว่ามีมูลค่าค่าตัวดีในการย้ายทีมสูงถึง หนึ่งร้อยสาม ล้านยูโรมาอยู่กับสโมสรที่ยิ่งใหญ่ที่สุดสโมสรหนึ่งของโลกครับ อายุ สิบเจ็ด ปีครับเราเพิ่งจะรู้จักทางด้านจูดเบลลิงแฮมตอนอยู่กับเบอร์มิงแฮมซิตี้ผ่านไป สาม ปีเขามาอยู่กับทางด้านเรอัลมาดริดโอ้มันยิ่งกว่าเทพนิยายซะอีกนะครับแล้วตอนนี้เขาก็ยิงประตูเรียกว่าเป็นตัวหลักของเรอัลมาดริดครับแล้วก็ในนามทีมชาติด้วย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับสถิติของเขากับเรอัลมาดริดพาทีมเก็บชัยชนะรวดทีเดียวครับ ถือว่าเป็นการออกสตาร์ทที่ยิ่งใหญ่มากๆกับจูดเบลลิงแฮม มันเป็นอะไรที่ perfect ไปหมดทุกอย่างนะครับสำหรับนักเตะกองกลางชาวอังกฤษคนนี้ครับ แต่การที่จูดเบลลิงแฮมนี่จะหวังเรื่องของการคว้ารางวัลบัลลงดอร์นี่คือมองดูแล้วตัวของเขานี่คงยังไม่คาดหวังในเวลานี้นะครับแต่ว่าตอนนี้มีแรงกระตุ้นแล้วครับว่าเออจูดเบลลิงแฮมนี่มีโอกาสนะถ้าหากเขาต้องการที่อยากจะคว้ารางวัลบัลลงดอร์นี้นะครับสิ่งที่เขาจะต้องทำก็คือต้องพาทางด้านเรอัลมาดริดคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกคว้าแชมป์ลาลีกานะครับและในปี สองพันยี่สิบสี่ ศึก football ยูโรเขาจะต้องพาทีมชาติอังกฤษคว้าแชมป์ให้ได้ครับถ้าหากเขาสามารถทำตรงนี้ได้แล้วก็โอกาสที่เขาจะคว้ารางวัลบัลลงดอร์มันก็ไม่ใช่สิ่งที่ไกลเกินฝันแต่อย่างใด แฟนบอลของ messi กับเนย์มาร์ฟังให้คำให้สัมภาษณ์ของโลธาแมทเทอุสนี่โอ้โห เรียกว่าไปดู Twitter ก่อนแล้วละกันนะครับว่าเป็นยังไงบ้างลุกเป็นไฟอะสิครับแหมมาพูดอย่างนี้ได้ยังไงสำหรับอดีตนักเตะแชมป์โลกของทางด้านทีมชาติเยอรมันครับ ปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับสูญเสียสองซูเปอร์สตาร์ในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาก็คือลีโอเนล messi และก็เนย์มาร์แต่อย่างไรก็ตามนะครับโลธามาเทอุสนี่ออกมาบอกว่า ทีมดังจากฝรั่งเศสนี่ผลงานดีขึ้นครับเมื่อไม่มีนักเตะทั้งสองคนดังกล่าว ปารีสแซงต์แชร์แมงนี่ถือว่าสูญเสียมากๆนะครับหลังจากที่เสียทั้งทางด้านลีโอเนล messi และก็เนย์มาร์ออกจากทีมไปโดยเฉพาะอย่างยิ่งลีโอเนล messi ครับยังคงมี Mbappe นะครับเป็นตัวยืนแต่ว่าพวกเขาก็ไปเซ็นสัญญาคว้าตัวนักเตะใหม่ๆเข้าสู่ทีมครับแนวรุกทั้งทางด้านเดมเบเล่นะครับทั้งทางด้านมูอานี่ได้มาโกแอเซนซิโอมานะครับได้กอนซาโลรามอสที่ก็เพิ่งจะยิงให้กับทีมชาติโปรตุเกสแล้วก็ยังมีทางด้านอิกิติเก้ด้วย อย่างไรก็ตามนะครับโลธามาเทอุสออกมาบอกว่า messi เนย์มาร์ไปแล้วแล้วทำไมล่ะ ผมว่านะมันทำให้ทางด้านปารีสแซงต์แชร์แมงพวกเขาแข็งแกร่งขึ้นมากกว่าเดิมอีกพวกเขาเล่นโดยที่ไม่ต้องมีซูเปอร์สตาร์เหล่านี้เขาให้สัมภาษณ์กับทางด้านสปอร์ตบิลครับบรรยากาศในทีมมันก็ดูดีขึ้นครับแล้วที่สำคัญก็คือคู่แข่งฝั่งตรงกันข้ามนี่คือคำนวณได้ยากขึ้นนะว่าแนวรุกของทางด้านปารีสแซงต์แชร์แมงนี่จะมาแบบไหนแต่ก่อนนี้ก็จะคำนวณนะครับว่าเออยังไงก็ต้องเริ่มจากทางด้านลีโอเนล messi นะครับไปเนย์มาร์หรือไม่ก็ไปทางด้าน Mbappe เป็นคนจบสกอร์แต่ตอนนี้นี่คือคาดเดาไม่ถูกแล้ว แต่ตอนนี้ปัญหาของทางด้านปารีสแซงต์แชร์แมงนี่เกิดแล้วนะครับ ล่าสุดนะครับที่ทางด้านทีมชาติฝรั่งเศสแพ้ให้กับทีมชาติเยอรมันนี่ไม่มีชื่อของ Mbappe เพราะว่า Mbappe มีปัญหาอาการบาดเจ็บครับโดยช่องนี้ออกมาคอนเฟิร์มนะครับว่ามีปัญหาอาการบาดเจ็บที่หัวเข่าครับคาดว่าอาจจะไม่ได้ลงสนามนะครับเกมค่ำคืนวันศุกร์นี้ที่ทางด้านปารีสแซงต์แชร์แมงจะเล่นกับนีสครับนอกเหนือจากจะไม่มีทางด้าน Mbappe แล้วคาดว่าจะไม่มีทางด้านมาโกแอสเซนซิโออีกหนึ่งคนครับนี่ก็เจ็บจากการไปรับใช้ทีมชาติสเปนครับ แนวรุกของทางด้านปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับสุดสัปดาห์นี้ก็น่าจะใช้ทางด้านกอนซาโลรามอสครับยืนเป็นศูนย์หน้าตัวเป้า แล้วก็แนวรุกที่เหลือนี่ก็น่าจะมีทางด้านเดมเบเล่นะครับแล้วก็มาดูเขาว่ามูอานี่นี่จะได้รับโอกาสลงเล่นหรือเปล่า ปารีสแซงต์แชร์แมงต้องลุ้นต่อนะครับเพราะว่าหลังจากเกมที่พบกับนีสเนี่ยพวกเขาจะต้องลงเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกพบกับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ครับถือว่าเป็นเกมสำคัญมากๆที่ต้องเร่งให้ทางด้าน Mbappe นี่หายเจ็บกลับมาลงสนามเร็วๆนะครับคริสเตียโนโรนัลโดนะครับกำลังจะสร้างอีกหนึ่งสถิติแล้ว ทีมชาติโปรตุเกสกับคริสเตียโนโรนัลโดครับนี่กับทีมชาตินะครับหลังจากที่ทีมชาติโปรตุเกสนี่ถล่มเอาชนะลักเซมเบิร์กไปได้เก้าประตูต่อศูนย์นะครับในเกมล่าสุดของศึก football ยูโรรอบคัดเลือกครับวันจันทร์ที่ผ่านมา ไม่มีคริสเตียโนโรนัลโดนะครับ เพราะว่าเกมก่อนหน้านั้นนี่เขาโดนแบนครับ เกมที่เอาชนะทางด้านสโลวาเกียมาได้ หนึ่งประตูต่อศูนย์ โดนใบเหลืองนะครับ ก็เลยไม่สามารถจะลงช่วยทีมได้ในเกมที่พบกับทางด้านลักเซมเบิร์ก แล้วเขากำลังจะสร้างสถิติอะไรครับ ถึงณตอนนี้คริสเตียโนโรนัลโดลงเล่นในศึก ยูโรนี่ไปแล้วทั้งหมด ห้า ครั้งนะครับ แล้วครั้งนี้ครับ ถ้าหากทางด้านทีมชาติโปรตุเกสผ่านเข้าไปเล่นรอบสุดท้ายในศึก football ยูโรได้ ก็จะเป็นครั้งที่ หก คริสเตียโนโรนัลโดนี่จะกลายเป็นนักเตะคนแรกครับ ที่ลงเล่นในศึก football ยูโร หก ครั้งแต่ก็ไม่น่าจะมีปัญหานะครับ เพราะตอนนี้มีแค่ทีมชาติโปรตุเกสฝรั่งเศสและก็สกอตแลนด์ที่มีสถิติ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับในรอบคัดเลือก คาดว่ายังไงก็จะได้ไปเล่นครับ โดย ห้า ครั้งที่ผ่านมานะครับ คริสเตียโนโรนัลโดนี่ลงสนามไปทั้งหมด ยี่สิบห้า เกมครับ แล้วก็ยิงไปทั้งหมด สิบสี่ ประตู ผลงานของทีมชาติโปรตุเกสในศึก football ยูโรดีที่สุดก็คือในปี สองพันสิบหก นะครับ ที่พวกเขาสามารถจะคว้าแชมป์ได้ด้วยการเอาชนะทีมชาติฝรั่งเศสไปได้ หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ครับ และก็พบกับ Inside Sports ใหม่ในคลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ